สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกชอบหลังชั่งในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สอง สี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สอง สี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชิคาระส่วนอาหารปีกไม้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์นะครับมา หนึ่งร้อยจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชิคาระมาน้ำหนักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมาหนึ่งร้อยปอนด์ขาดไปเกือบเกือบหนึ่งปอนด์เลยนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินชิคาระดูจะลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีที่จังหวัดระยองนะครับมีคุณณัฐีสุวรรณมาโจนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดดักเตะดักต่อยดักแทงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับและดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ช่วงหลังก็จะไปตะเวนชกที่เวทีภูธรนะครับล่าสุดก็ไปชนะคะแนนแสนเพชรสราชภูมิที่นครราชสีมานะครับศึกมวยไทยพลังใหม่บวกวันห้าวหาญมหากุศลนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปีหกเจ็ดปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินชิคาระก็เป็นนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้ที่จังหวัดสระบุรีนะครับมีเสี่ยไพโรจน์หนองยาวนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมือซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดเลยนะครับฟอร์มดีนะครับฟอร์มค่อนข้างดีนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหกไฟต์หลังสุดนี้ชนะไปถึงห้าสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินชิคาระนะครับชนะคะแนนออโต้บูมเด็กเซียนที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับสภาพร่างกายดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงดูจะมาก่อนนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีและไปตะเวนชกที่เวทีภูธรนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าครับเลทหลังชั่งเปิดมาไม้แรกนะครับต้องบอกว่าเลทเปิดมาช่วงแรกๆเลยนะครับและเลทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด สาม สอง นะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับดูว่า ร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับวันนี้ผมดูว่ากระดูกมวยช่วยได้นะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะรุ่นน้องอย่างชิคาระไปได้แบบสนุกนะครับแล้วก็แจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองที่เวทีเมืองกรุงได้สำเร็จนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ด แปด สาม สอง นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับ มาถึงคู่ที่สองครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือลูฟี่ตองพัทลุงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเปลวสีเงินยออันดามันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงลูฟี่มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดจุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินเปลวสีเงินนะครับมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูฟี่จะดูลอยๆกว่านะครับ ลูฟี่นี่เป็นนักชกจากนครพนมนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมที่สกลนครนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยตองพัทลุงนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดเก๋ากระดูกดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟต์ล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สี่เงาพระจันทร์ ขออภัยนะครับพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเปลวสีเงินเป็นนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยหมูอันดามันนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดแรงดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สามพลัมสอสมหมายที่เวทีราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ เรทหลังชั่งเปิดมาช่วงแรกเลยนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงลูฟี่ตองพัทลุงนะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับและ ชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่าและฟอร์มก็ดูสดกว่าด้วยวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงลูฟี่คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงลูฟี่ตองพัทลุงครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงโอคีก็คือวัชรพลสิงห์มาวินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวทีเด็ดเก้าเก้านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ลดไปคนละจุดหกความสูงความยาวนะครับทางด้านฝ่ายแดงวัชรพลก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงวัชรพลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเส้นหนึ่งนะครับทัชนนท์ข้อชาสวรรค์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนหนึ่งอุบลทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีเสียตีสอละศักดิ์ไซตั้งนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับตีนหน้าแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินซันโวก็แพ้คะแนนบูคองพักยกยี่สิบสี่นะครับที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่ง ช่วงแรกนะครับเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าวันนี้วัชรพลดูจะได้ใหญ่กว่านะครับสูงสูงยาวๆนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับและเข่าในดูน่าจะทำได้ดีกว่าวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงวัชรพลเป็นต่อห้าสี่คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงวัชรพลสิงห์มาวินครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับทางด้านหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือลมอีสานต่อแย้มสวนครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้ก็จะเป็นใช้ชื่อเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะครับหรือว่าเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงลมอีสานมา หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ลดจุดหกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรตะวันนะครับมา หนึ่งร้อยแปดจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายแดงนะครับลมอีสานก็ดูจะลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงลมอีสานนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลำปางครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับแข้งซ้ายออกได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรชุมพรเกตยอดยิ่งนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนุวัฒน์หรือว่าเจ้าเพชรนครนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อเพชรตะวันนะครับแล้วก็มีทางด้านเพชรตะวันต่อเพชรตะวันนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็จะไปตะเวนชกที่เวทีภูธรนะครับกระดูกดีแต่ว่าหายจากเวทีเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเลยนะครับช่วงหลังก็จะไปชกที่เวทีภูธรนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไข่แต้วปอเพชรไข่แก้วนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ เรทหลังชั่งนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนนะครับผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับใกล้เคียงกันเรื่องชื่อมวยกระดูกมวยนะครับแต่พอพูดถึงสภาพร่างกายนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบนะครับเพราะช่วงหลังสามไฟหลังสุดนี่ก็จะชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับและฟอร์มสดด้วยส่วนฝ่ายน้ำเงินกระดูกนี่ใกล้เคียงกันแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ช่วงหลังไปตะเวนชกที่เวทีภูธรมานะครับผมดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนครับเรทหลังชั่งเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงลมอีสานต่อแย้มสวนคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเรทเปิด สิบเอ็ด แปด สาม สอง อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีดูว่ากระดูกมวยดูดีกว่ากระดูกมวยช่วยได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกนะครับเรทเปิดเสมอฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงครับลูฟี่ตองพัทลุงดูว่าได้ใหญ่ด้วยนะครับกระดูกมวยก็มาก่อนนะครับและฟอร์มสดเวทปะทะเต็มกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงครับลูฟี่ตองพัทลุงเรทหลังชั่งเสมอลูฟี่ครับ คู่ที่สามคู่เอกนำรายการครับเรทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงวัชรพลสิงห์มาวินคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงเวทวันนี้เวทสบายๆกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงครับวัชรพลสิงห์มาวินเรทหลังชั่งเป็นต่อ ห้าสี่ ครับคู่ที่สี่คู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกครับเรทเปิดเสมอฝ่ายแดงลมอีสานต่อแย้มสวนคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนครับกระดูกใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงลมอีสานนี่ช่วงหลังจะเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงครับลมอีสานต่อแย้มสวนเรทหลังชั่งเสมอลมอีสานชอบไปที่ลมอีสานต่อแย้มสวนครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้มวยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มวยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ